ก่อนโลกจะมีอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ หรือแม้แต่โทรเลข มนุษย์ต้องหาวิธีในการติดต่อสื่อสารกัน เนื่องจากอุปสรรคเรื่องระยะทางมาแต่โบราณ การจะส่งข่าวสารข้ามระยะทางไกลให้รวดเร็ว ปลอดภัยและเชื่อถือได้ การใช้คนเดินเท้า หรือม้าเร็วในการส่งสาร แม้จะเป็นวิธีที่พัฒนามากที่สุดในยุคแรก แต่ก็เต็มไปด้วยข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่ยากลำบาก ภัยจากโจรผู้ร้ายที่ดักปล้น หรือความไม่แน่นอนของผู้ส่งสาร คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับ นกพิราบสื่อสาร นวัตกรรมในการติดต่อทางไกลที่มีอายุนับพันปี เมื่อสายตาของมนุษย์เหลือบไปเห็นนกที่โผบินเหนือท้องฟ้าได้อย่างเสรี จึงเกิดความคิดที่จะให้สิ่งมีชีวิตบินได้เหล่านี้ เป็นผู้ส่งข่าวแทนคน และในบรรดานกทั้งหลายบนโลก ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่านกพิราบ นกพิราบมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่น่าทึ่ง การจดจำเส้นทางการบินกลับบ้านที่แม่นยำระดับกิโลเมตรต่อกิโลเมตร และบินได้ไกลโดยไม่ต้องพัก ด้วยคุณสมบัตินี้เอง มนุษย์จึงค่อยๆฝึกพวกมันให้เป็นเครือข่ายการสื่อสารไร้สายแห่งโลกโบราณ นกพิราบเป็นนกที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดชนิดหนึ่ง มีบทบาททั้งในธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเมืองสมัยใหม่ เราสามารถพบพวกมันได้ตั้งแต่ยอดหน้าผาชันกลางทะเล ไปจนถึงลานกว้างของเมืองใหญ่ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ที่มีนกพิราบเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ในเมืองมานานหลายร้อยปี นกพิราบมีลำตัวยาวประมาณ 30-35 เซนติเมตร น้ำหนัก 250-400 กรัม ลำตัวอวบสั้น คอสั้น หัวเล็ก ขาสีแดง มีขนสีเทาอมฟ้า มีแถบดำสองแถบที่ปีก และคอมีสีเขียวม่วงเหลือบโลหะ นกพิราบสามารถบินได้ไกลถึง1,000 กิโลเมตร และบินสูงได้เกิน 1,500 เมตร มีความเร็วเฉลี่ย 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กินเมล็ดพืช ธัญพืช ผลไม้เล็กๆ และสามารถปรับตัวให้กินเศษอาหารจากมนุษย์ได้ดี เรื่องราวการใช้นกพิราบเป็นผู้ส่งสารเก่าแก่ จนย้อนกลับไปได้ถึงราว 5,000 ปีก่อน หลักฐานจากอียิปต์โบราณระบุว่า ฟาโรห์ใช้นกพิราบส่งข่าวการขึ้นลงของแม่น้ำไนล์ไปยังหัวเมืองต่างๆ เพื่อให้ราษฎรเตรียมรับมือกับน้ำท่วมได้ทันท่วงที การบินของนกพิราบเหนือทะเลทรายกว้างใหญ่ ช่วยย่นเวลาการเดินทางจากหลายวัน เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง นับเป็นการสื่อสารที่ล้ำหน้าในยุคนั้น อียิปต์ไม่ได้เป็นเพียงต้นแบบ หากยังเป็นโรงเรียนฝึกนกพิราบแห่งแรกของมนุษย์ ในการฝึกนกพิราบให้จดจำเส้นทางกลับรัง พวกเขาสร้างหอคอยและรังเพื่อเลี้ยงนกตามหัวเมือง นกทุกตัวจะถูกเลี้ยงในรังประจำ เขียนข้อความบนแผ่นหลังหรือกระดาษปาปิรุส ม้วนให้เล็กแล้วผูกติดขานก ก่อนปล่อยให้มันบินกลับบ้านที่คุ้นเคย ต่อมาอารยธรรมกรีกและโรมัน รับเอาวิธีนี้มาพัฒนาอย่างจริงจัง นักประวัติศาสตร์ชาวโรมันบันทึกว่า เมื่อ 43 ปีก่อนคริสตกาล แม่ทัพเดซิมุสบรูทุส ใช้นกพิราบฝ่าวงล้อมของมาร์กแอนโทนีส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปยังกรุงโรมได้สำเร็จ ความเร็วเหนือกำลังม้า และความลับที่แม้แต่สายตาทหารศัตรูก็จับไม่ได้ทำให้นกพิราบกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ของโรมัน ไม่เพียงแต่ในสนามรบ ชาวโรมันยังใช้นกพิราบส่งผลรถม้าในโคลอสเซียมไปยังหัวเมืองต่างๆ เครือข่ายพิราบจึงเป็นทั้งเครื่องมือทางการเมือง เศรษฐกิจ และความบันเทิงในเวลาเดียวกัน อาหรับและเปอร์เซีย คือยุคทองแห่งนกพิราบสื่อสาร หลังการกำเนิดศาสนาอิสลาม เครือข่ายนกพิราบสื่อสาร สู่จุดสูงสุดโดยอาณาจักรเปอร์เซีย ช่วงศตวรรษที่ 12 ซีเรียและแบกแดด มีสถานีนกพิราบสื่อสารเรียงรายไปทั่วเมือง นักประวัติศาสตร์บันทึกถึงการจัดตั้งไปรษณีย์นกพิราบ ที่มีระเบียบเท่ากับหน่วยงานราชการ มีการกำหนดเส้นทาง รังหลัก และจุดแวะพักอย่างชัดเจน การขยายตัวดังกล่าวทำให้นกพิราบสื่อสารเป็นหัวใจของการปกครองจักรวรรดิที่ครอบคลุมทั้งทะเลทรายและเมืองใหญ่ ในยุคที่ไม่มีโทรเลข นกพิราบคืออินเทอร์เน็ตของโลกอาหรับอย่างแท้จริง หากคุณเคยดูหนังจีนกำลังภายในที่จำเป็นต้องส่งสารข้อความความลับระดับความเป็นความตาย ก็ใช้นกพิราบในการส่งสารเช่นกัน เมื่อเจงกิสข่านสร้างจักรวรรดิมองโกในศตวรรษที่ 13 เขาไม่ได้พึ่งพาเพียงเครือข่ายคอกม้าที่ใช้เปลี่ยนถ่ายกำลัง แต่ยังสร้างสถานีนกพิราบสื่อสารกระจายทั่วเส้นทางการค้าเอเชียและยุโรปตะวันออก การใช้นกพิราบช่วยให้กองทัพขนาดใหญ่ สามารถประสานงานระหว่างทหารที่อยู่ห่างไกลกันหลายพันกิโลเมตร ได้อย่างรวดเร็ว เครือข่ายนกพิราบสื่อสารแห่งมองโก คือปีกเหล็กแห่งทุ่งหญ้ากว้าง ซึ่งเป็นการประยุกต์นวัตกรรมกับการปกครองดินแดนขนาดใหญ่ เหตุผลที่นกพิราบทำหน้าที่ผู้ส่งสารได้ดีกว่ามนุษย์ ไม่ได้มาจากการฝึกฝนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากชีววิทยาอันล้ำเลิศ นกพิราบ หรือที่เรียกว่า homing pigeon มีสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่พัฒนาเป็นพิเศษทำให้จดจำภาพภูมิประเทศและทิศทางได้แม่นยำ งานวิจัยใหม่พบว่า นกพิราบยังรับรู้สนามแม่เหล็กของโลก และใช้กลิ่นในอากาศเป็นแผนที่กลิ่น เพื่อหาทางกลับรัง แม้ต้องบินข้ามภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคย ก็ยังบินกลับรังได้อย่างน่าอัศจรรย์ การฝึกนกพิราบสื่อสาร เริ่มจากการสร้างบ้านหรือรังประจำให้ลูกนกคุ้นเคยตั้งแต่ฟักออกจากไข่ เมื่อนกเริ่มแข็งแรง ผู้เลี้ยงจะค่อยๆนำมันออกไปปล่อยในระยะใกล้ๆ 1-2 กิโลเมตร แล้วเพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆ จนถึงหลักร้อยกิโลเมตร นี่เป็นวิธีฝึกให้นกจำตำแหน่งบ้าน และเรียนรู้เส้นทางกลับอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ส่งจะนำนกพิราบไปยังจุดหมายที่ต้องการ แล้วเขียนข้อความบนกระดาษขนาดเล็ก ม้วนใส่หลอด หรือแคปซูลน้ำหนักเบา ผูกติดขานก จากนั้นปล่อยให้บินกลับบ้านที่คุ้นเคย จดหมายก็จะถึงผู้รับที่รออยู่ การส่งไปและส่งกลับสามารถทำได้ด้วยการฝึกให้นกจำสองจุด คือจุดที่ให้อาหารกับจุดที่ทำรัง ทำให้มันบินสลับไปมาระหว่างสองสถานีได้ เพื่อความแน่นอน ผู้ส่งมักปล่อยนกหลายตัวพร้อมกัน เพราะมีศัตรูตามธรรมชาติเช่นเหยี่ยว และอุบัติเหตุระหว่างทาง การส่งจดหมายเรื่องเดียวกันกับนกหลายตัว จึงเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยนกพิราบหนึ่งตัว จะส่งสารจนถึงมือผู้รับ ช่วงต้นศตวรรษที่ 18 ฝรั่งเศสจัดตั้งบริการนกพิราบสื่อสารอย่างเป็นทางการ รัฐใช้พิราบเพื่อส่งเอกสารราชการ รวมถึงข่าวสารลับระหว่างกรุงปารีสและลอนดอนในช่วงทศวรรษ 1870 แม้จะเริ่มมีโทรเลขแต่นกพิราบยังเป็นวิธีที่แน่ใจได้ในยามสงคราม หรือเมื่อสายโทรเลขถูกตัด ในบางเมืองยังเกิดธุรกิจแข่งนกพิราบ ที่เรียกว่า Pigeon Racing เพื่อทดสอบความเร็วและความแม่นยำ นักเพาะพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ที่บินได้ไกลและทนทานมากขึ้น จนเกิดเป็นตลาดการค้านกพิราบสื่อสารที่มีราคาสูง แม้โทรศัพท์และวิทยุจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นกพิราบยังเป็นแผนสำรองที่เชื่อถือได้ นกพิราบคือหัวใจภายในตัวของทหารแนวหน้า ตัวอย่างเช่น เชอร์อาร์มี่ นกพิราบสื่อสารของกองทัพสหรัฐ ที่ช่วยกองร้อยอเมริกันกว่า 200 นาย ให้รอดชีวิตจากการถูกยิงถล่มในฝรั่งเศส แม้บาดเจ็บสาหัส แต่มันยังบินกลับฐานพร้อมข้อความขอความช่วยเหลือได้สำเร็จ เรื่องราวนี้ทำให้เชอร์อาร์มี่ นกพิราบฮีโร่ ได้รับเหรียญกล้าหาญและถูกเก็บรักษาร่างหลังเสียชีวิตในพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนจนถึงทุกวันนี้ กองทัพอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมนี ต่างเลี้ยงนกพิราบนับพันตัวเพื่อใช้ในภารกิจลับ ตั้งแต่การแจ้งพิกัดศัตรู ไปจนถึงการติดต่อกับหน่วยต่อต้านใต้ดิน นักบินทหารมักพกนกพิราบติดตัวไปด้วย เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหากเครื่องตกกลางทะเล ทุกวันนี้นกพิราบสื่อสารส่วนใหญ่ ถูกเลี้ยงเพื่อการกีฬา การแข่งบินหรือเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าจะใช้ส่งข่าวสาร หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ